It's over. My life is over. เฮ้ย เหนื่อย แว่แว่ไม่เห็นเจอเลยสิ้นหวังมากคือตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันต้องเดินไปทางไหนวะ จะร้องไห้แล้วนะ
This is second day. This is my hotel.
ประเด็นคือวันนี้ก็คือต้องเดินไปขึ้นรถนี่จะมีแมปให้แบบนี้แล้วเราก็เดิน เดินไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละแต่รู้สึกว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะเดินไปเลยเดินไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศบ้านเขาก็เป็นแบบนี้ก็ feel แบบ รถมันไม่ได้เยอะมัน challenge สุดๆแต่ว่าในที่สุดเราก็ถึง MRT แล้ว กว่าจะเดินมาถึงใช้เวลาไปทั้งหมด 15 นาที ตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพก็นั่งรถไฟไม่ค่อยจะถูกมานั่งที่นี่รถไฟมีต้องไม่รู้กี่สาย This is the right one. I need to go here. Yes. ฉันก็หา Suntec City เจอแล้ว จะพาทุกคนไปดูน้ำพุแห่งความหวัง มันเป็นที่ที่เขาไปเดินแล้วก็เหมือน feel แบบเอามือแตะน้ำแล้วก็ขอพรก็คือเดินวนรอบแล้วก็ขอพรไปเจอกันที่น้ำพุเลย คนอยู่ตรงโน้นเห็นไหมอะไรสีทองทองถึงแล้วแต่ว่าเขาปิดเหรอจริงๆเขาบอกว่ามันจะมีน้ำพุเปิดตั้งแต่ตอน 10 โมงจนถึงบ่าย 2บ้านรอบแรก Oh my god. Do not entry. It's over. My life is over. เฮ้ย เหนื่อย เดินไกลมากกว่าจะไปขึ้นรถไฟถูก แล้วก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ No entry. <laughs> นั่นแหละตรงนี้อ่ะมันจะเป็นน้ำพุใช่ไหมจริงๆอ่ะมันจะมีน้ำพุขึ้นมาตรงกลางแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะเดินแบบ feel แบบ เดินวนรอบด้านในนั่นแหละ แล้วก็เอามือแตะน้ำแล้วก็อธิษฐานแบบ feel แบบอะไรที่ตัวเองอยากได้อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เดินวนรอบเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกยังไงนะคือ feel แบบมันอยู่ตรงกลางเมืองถ้ามองไปรอบๆมันก็จะมี ตึกแบบทุกอย่างอะล้อมไว้หมด แล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง ซึ่งมัน feel แบบเหมือนกับว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางที่แบบเหมือนพลังงานมันส่งลงมาตรงนี้อะเออแล้วมันก็เหมือนน่าจะแบบเป็นที่ที่ดีแหละ ก็คือแบบถ้าขอพรก็สมหวังอะไรแบบนี้ บางคนมาของานได้งานขอเงินได้เงิน นี่มาขอแฟนสรุปพระเจ้ายังไม่อนุญาตให้มีแฟนเหนื่อยมากแต่ว่าโอเคอ่ะมันมีลมตอนแรกอะตั้งใจจะมาที่นี่ แล้วก็ไปไหว้พระอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระอีกวัดหนึ่งที่ เขาชื่อว่า เย่ไห่ชิง Temple หรอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ต้องไปกับบัสเหรอ ถ้าไปขึ้นบัสเราต้องไปที่ นี่มาถึงแล้วแหละ ก็ถือว่าตัวเองมาถึงแล้วแหละ ขอให้หนูมีแฟนหนูขอตรงนี้แล้วกัน ขอให้เจอคนดีๆรวยๆหล่อๆเข้ามาในชีวิตได้แล้วค่ะ ถ้ามีได้จริงๆ เดี๋ยวจะพาแฟนมาเดินบนรอบน้ำพุเลยรอบหน้าต้องเปิดแล้วแหละ โอเค We will go next station. Bye bye Suntec. I will go next station. ต้องไปบัส196 ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีทำไมในนี้มันเหมือนเราเดินไปผิดทางเลยอะ Let me try, let me try. ใช่เรามาผิดทางจริงด้วย I need to go back. <laughs> ทำไมเราถึงไม่เชื่อ map อ่ะถ้าเชื่อตัวเองแล้วอะไรมันจะดีขึ้นมาในเมื่อตัวเองก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน อ๋อ <laughs> เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ อันนี้มันคือตึก5ไม่ได้ตึกหนึ่งทุกคนเห็นไหมอันนั้นมันเลข5 หนึ่งอยู่นู่น I'm obsessed with myself. <laughs> ก็ค่อยเชิญมันบัสแล้วกันไปหาทางขึ้นก่อน ไปแล้วสรุปเดินไปเดินมาแม่งผิดหมดเลยโอ้ยแว่แว่ไม่เห็นเจอเลยเอาต้องไปบูกิสเหนื่อยอ่ะ ไม่รู้แล้วเนี่ย จะร้องไห้แล้วนะ นี่ไงบัส10เอานั่งขึ้นไปก่อน ยังไม่รู้ตัวเองกำลังไปไหน ไม่รู้เลยอ่ะนั่งไปก่อน บัสสิงคโปร์ขึ้นทางหน้าลงทางด้านหลังนะคะ ขอตั้งหลักก่อน ไปไหนวะเนี่ยมารีนาเบย์มันไม่ใช่ this time อ่ะ มันร้อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ที่ไหนไม่รู้เลย เหนื่อยอ่ะ แต่ตรงนี้ก็สวยดีเนาะ What's wrong with me? แต่อย่างน้อยเราก็ไปซันเทคถูกที่หนึ่งแล้วอะจริงๆอะแต่ละที่อะมันอาจจะไม่ได้ไกลกันเลย แต่ว่าไปไม่ถูกไง เดินหลงไง เดินมั่วว่า It's high building. Wow, let me take a picture of it. To be honest ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า แต่ตอนนี้หิวน้ำแล้ว ไม่มีน้ำเปล่าหรอ ไม่มีน้ำหรอ How can I do that? Oh my God. Is that work? เหนื่อยอะไม่รู้แล้ว ตอนนี้ว่าต้องไปตรงไหนอ้าโหน่าเวทนายิ่งนัก แต่ยังสนุกอยู่ไม่เป็นไร Because this is the first time doing this by myself. นี่มันมีจักรยานแล้วหรือเราจะปั่นจักรยานดี But it's not a good choice this time. I thought it's pretty hot. สิ้นหวังมากคือตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ มันต้องเดินไปทางไหนวะ อ๋อ นี่คิดว่าเราน่าจะต้องข้ามถนน ตรงนี้มันเลนจักรยานอะเดี๋ยวจะโดนเขาด่าเอา เนี่ยทุกคนดูดิ มันเป็นจุดที่แบบ เป็น park แล้วก็มันก็จะเห็นมารีนาเบย์แซนตรงนั้น เมื่อคืนที่ไปอ่ะ ตรงอะไรนะ Nation Stadium เหรอ ใช่ จะอยู่ฝั่งโน้น เพราะว่าเห็นตึกนั้น มันคือคอนโด โอเค Now I need to walk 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 again. ดูถนนบ้านเขาดิ โคตรโล่ง Show me this way. I thought this way. เลิกคิดได้เลย เลิกคิดได้แล้วว่าต้องไปทางไหนก็ต้องตามแบบไป vlog นี้สรุปไม่มีอะไรเลยเดินพูดคนเดียวตลอดทั้งคลิปเอ้ยเอ้ยนี่คิดว่าถูกแล้วนะ ลูกศรมันชี้ไปทางนี้ I thought I'm the right way now. I need to walk here and then turn left เหรอ No. ดูดิ โคตรสวยเลย ว้าว ตอนนี้เราอยู่แถวมารีนาเนี่ยเพราะป้ายเขาเขียนว่ามารีนาเราจะข้ามไปฝั่งนั้น แล้วเราก็ต้องข้ามไปฝั่งโน้นอีกทีนึง ถ้าจะข้ามถนนที่นี่อ่ะก็คือจะต้องคอยดูตลอดว่าเรากดแล้วยัง ถ้าเราไม่กดอ่ะสัญญาณมันก็จะไม่เขียวให้เหนื่อยมากขอกดถ่ายอีกทีตอนที่ใกล้ถึงแล้วได้ปะเหนื่อย <laughs> มันคือการเที่ยวคนเดียวที่แบบน่าสงสารจังน่าเอ็นดูอ่ะใน map อ่ะมันบอกว่าเราต้องไปตรงถนนมาลักค่า Malacca Street ซึ่ง this is Malacca Street. Look, Malacca Street. Sky Garden Capital Spring Public Plaza ทำไมมันไม่เหมือนเราขยับอยู่เลยอะ Because we need to move, turn, and then here. Yeah, we almost there. คือเป็นชั่วโมงแล้วอะคือตอนที่ plan ไว้อะก็คือใน plan อะก็เขียนมาใช่ปะว่าต้องนั่งรถจากนี่ไปนี่นั่งนี่ไปนี่ไปนี่เท่าไหร่เท่าไหร่ คือเขียนมาหมดเลยนะ เดินกี่นาทีอะไร blah blah แต่ว่าเอาเข้าจริงอะมันทำแบบนั้นไม่ได้ เรามาคนเดียวอะเราแบบอะไรก็ต้องคิดคนเดียวต้องตัดสินใจคนเดียวหมดเลย ทีนี้เราก็นั่นแหละ ก็หลง I found it. Oh my god. น้ำตาจะไหลเจอไหมนี่ถ้าไม่หันมามองก็จะเดินนี่ไง ตามหามาชั่วโมงครึ่ง หา No ตกใจนึกว่าปิดด้านในนั้นอ่ะ เขาไม่ให้ถ่ายรูป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเดินเข้าไปแล้วก็ไปไหว้ปกติแล้วก็เดี๋ยวออกมา ว่าจะเป็นแบบนี้ที่เขาบอกก็คือ เขาบอกว่าฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นของาน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นขอเกี่ยวกับเรื่องแบบชีวิตความรักอะไรแบบเนี้ย พี่เมื่อวานใช่ไหม เมื่อกี้มาจากซันเทคไอ้น้ำพุที่เป็นวงกลมใหญ่ๆอะ
เขาไปกันนั่นเลยยัง
ทางมันร้อนน่ะหนูคิดว่าจะไปสักบ่ายๆเย็นๆ
เอาไปเย็นเหรอไปเหมือนกัน
ไปเหมือนกันเลยบังเอิญว่าหรือว่าหน้าคุ้นๆชื่อ
น้องอะไรนะ
Elle ly ค่ะ
Elle ly
ใช่
จากไหนนี่
มาจากภูเก็ตค่ะ
คนใต้เหรอ
คนใต้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ Yay finally ก็มาถึงที่วัดเยไห่ชิง Temple ก็เข้าไปขอพรมาเรียบร้อยก็ทำแบบง่ายๆเพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยเป็นหรอกเพราะไหว้เสร็จแล้วเขาก็ให้หยิบลูกอมแล้วก็ให้กินจริงๆตอนนี้กำลังเคี้ยวลูกอมอยู่ วัดนี้อยู่ใจกลางเมืองอ่ะ คือตั้งอยู่ศูนย์กลางแบบนี้เลย นี่ ซึ่ง after this น่าจะไปเมอร์ไลออนแหละ แต่มันร้อนมากเลยอะทุกคน มา checkpoint 2 แบบ success yes <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้อะถ้าเห็นในคลิปอะก็คือมาเจอพี่คนไทยที่เมื่อวานไปเจเวล แล้วทีเนี้ยก็ขอให้พี่เขาถ่ายรูปให้เพราะนี่ไปคนเดียวสรุปวันนี้เดินเข้ามาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเขาหน้าคุ้นๆน่ะเป็นพี่เขาจริงๆ แล้วก็แลก contact ก็เห็นพี่เขาบอกพี่เขาจะไปยูนิเวอร์แซลโอเค เจอแล้วนั่งจากตรงนี้ไป one stop แล้วก็ถึงเมอร์ไลออนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เดินมาขึ้นบัสแล้วก็ถูก โอเค let's go to Merlion โอ้เวลานานจัง And finally I'm here. Look. Wow. Wow. But it's too hot. ร้อนมาก แต่สวยมาก แสงดีมาก ถ่ายรูปกันเถอะ ร้อน ร้อนแบบจะตายแบบถ้าตายก็คือตายจริงๆอะล้มลงตรงนี้แหละ ก็เดินมาเป็นวิวที่โอเคมาก Amazing มาก แต่คนเยอะมากเช่นกันค่ะ กว่าจะได้แต่ละรูปบอกว่าเลยไม่ง่ายเลยทุกคน เราถึงเมอร์ไลออนแล้วเมอร์ไลออนเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์กับเมอร์ไลออน Yeah, Elle and Merlion. อายคนรอไปแล้วกลับไปหาอะไรกินดีกว่า เราจะไม่ลงไปตรงนั้นนะ มันจะไม่ไปอ่ะ นี่เพราะเราเคยมาแล้วแล้วเรารู้ว่ามันร้อนนะหิวน้ำไม่ไหวแล้วเนี่ย Yeah, one water.
One water.
Yes. <laughs> Yeah, outside is too hot.
Yeah.
Oh my god. <laughs> Wow, can I take some?
It's so nice. พนักงานน่ารักมากแก I got it. I have one water now. นี่ร้านนี้นะทุกคนใครจะมาซื้อน้ำอะไรก็คือมาตรงนี้เลยพนักงานน่ารักมาก โอเค Checkpoint 3 already done. It's too hot. Bye bye. See you soon. Okay, let's go. I walk to the park first and then see you. ที่บอกว่าจะปั่นจักรยานก็คือจะเป็นจักรยานแบบนี้เขาจะจอดไว้ใช่ป่ะตามสถานที่แบบนี้แหละ ก็เราก็มาสแกนบาร์โค้ดแบบนี้ก็จะต้องโหลดแอปมา ที่รถมันจะเขียนอันนี้คือ Anywell ก็ another one that's Hello Light ก็แค่โหลดแอปมาสแกนแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็บัตรแล้วก็เวลาคืนก็ไปหาที่ที่มันแบบที่แบบเนี้ยแบบ station ที่เขาเอาไว้จอดจักรยานอ่ะเออแล้วก็คืนสแกนแล้วก็คืนแค่นั้นเลย ซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้นี่อากาศมันยังไม่น่าปั่นจักรยานเท่าไหร่ You can do it again. ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา5:46ยังไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอะไรเลยถึงแล้ว Marina Bay Sands Where am I? ก็คืออยู่บน Marina Bay Sands นะปะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นทีนี้เราก็นั่ง MRT ข้ามมาใช่ปะนั่น that is Merlion อันนั้นคือ Raffles เมื่อกี้ก็คือไปเดินหลงอยู่ในนั่นแหละ
นู่นทุกคนเห็นเรือไหม เรืออยู่ด้านบน
นี่ตรงนั้นมันคือสะพานอะไรวะ ขออนุญาตเปิดโพย Helix Bridge. I said that one. And this? Yes. And this one. No. จะได้กินข้าวมื้อแรกของวัน ตอนนี้ปัญหาคือต้องไปหาที่นั่งอีก เราหาที่นั่งด้านในไม่ได้เลยบังเอิญอยู่ๆก็มีเด็กลุกขึ้น แล้วมันเป็นที่ที่แบบ nice พอดีก็เลย I'm a lucky girl again. ทุกคนดูข้าวดี เขาให้เยอะมากจานละ400ก็จริงแต่เขาให้เยอะมาก นี่เที่ยวจนลืมกินข้าวอ่ะ ที่เหนื่อยมาทั้งวัน ตอนนี้ก็คือยอมแพ้ละ กลับละนั่ง MRT จาก Marina Bay Sands มาลงที่ Stadium เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนสาย ทีนี้ก็มาลงที่เดิม นั่งบัสกลับโรงแรมไปอาบน้ำพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนค่ำก็ไปหาข้าวกิน ตอนออกไป energy ล้นเหลือมาก ตอนกลับมาสภาพมาเที่ยวต่างประเทศคนเดียวนี่ถือว่าเก่งมากแล้วนะ อาบน้ำแล้วกำลังจะไปหาข้าวกิน
I don't no more bike.
You sure?
I don't know, I need to go and check. Just now show two, now don't have.
That? No.
Check there.
<laughs> They lie to you. That's it. I saw the green one. Oh, today the green like another brand, right?
Yeah.
That is the blue one.
Oh,
Yeah.
you get this one first. It's okay.
นี่เราจะปั่นจักรยานกันแป๊บนึงนะ
Done.
Wow.
It's about $31, 30 minutes every 30 minutes.
That's okay.
Yep.
Wow.
Can?
Yes.
Really? Yeah, then the stand behind.
I saw.
The seat also.
ปั่นจักรยานตอนกลางคืนเนี่ยนะวันนี้เราควรจะเลือกปั่นจักรยานมันจะได้ไม่เหนื่อย
One right.
อ่ะฮะถนนแคบมาก ทำไมเราต้องทำให้ชีวิตตัวเองลำบากมาก <laughs> Around here is like Phuket Old Town เหมือนเลยแหละแบบใช่เลย Are you okay?